สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาว ราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนกรกฎาคม คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปี คลิปเอ คลิปในช่องเออ่ะจะตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก สิบหก ถึง สิบห้า นะคะ ตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบห้า ของทุกราศีเลยค่ะ ของราศีกรกฎก็ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาค่ะ เราก็จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวง ท่านใดก็ตามที่เพิ่งเข้ามาดูดวงกับเอ๋เป็นครั้งแรก เอ๋ขอความกรุณา เอ๋ขอความกรุณา ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ เอ๋ไม่ได้รับดูดวงฟรีนะคะ บางคนโทรมา บางคนโทรมาจะขอดูดวงฟรีก็มี แต่ว่าไม่ ไม่ขี้เกียจคุยด้วยก็เลยไม่คุย เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีกรกฎกับลัคนากรกฎค่ะ หมาป่า หมาป่าของหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง หอคอยของเจ้าหญิงลาพันเซล ทางเดินมีสองทาง จะไปด้านมืดหรือจะไปทางสว่าง อโฟไดต์ คราว พายุ ภัยธรรมชาติ โมโมทาโร่ ขี่เต่าไปเมืองบาดาล บุ๊ก เจ้าชายกบ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะนี่คือไพ่ Fairy Tale ไพ่ Fairy Tale ก็คือจินตนาการของเทพนิยาย มันไม่มีกบพูดได้ ในชีวิตจริงมันไม่มีหรอกที่กบมันจะมาพูดได้อะ ไม่มีหรอกที่ว่าเต่าจะพาไปเมืองบาดาล <laughs> ขี่เต่าไปเมืองบาดาล เอา แล้วช่วงที่เต่ามันดำไม่ตายเหรอ <laughs> ช่วงที่เต่ามันดำลงน้ำมนุษย์จะไปอยู่ใต้น้ำได้ไง ขาดอากาศเกินสามนาทีก็ตายแล้ว ทีนี้ไพ่สะท้อนว่า เป็นทางที่คุณน่ะจะต้องเผชิญ กับการตัดสินใจครั้งใหญ่ มันจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เกิดขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอคนเจ้าเล่ห์ที่เหมือนมนุษย์หมาป่า เหมือนหมาป่า คนโกหก คนพูดปด คนโกหก มิจฉาชีพ ในอดีตเนี่ย คุณน่ะเจอคนไม่ดี คุณเจอคนไม่ดี คุณน่าสงสารเหมือนเจ้าหญิงลาพันเซล ถูกแม่มดใจร้าย จับตัวไปขังไว้บนคุกบนหอคอยงาช้าง นั่นก็คือว่าในอดีตเนี่ยคุณเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะ ในอดีตคุณเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะ ทั้งกับคนในบ้านแล้วก็คนนอกบ้าน ในอดีตเนี่ยคุณโดนคนโดนมิจฉาชีพหลอกเงิน มีปัญหากับญาติพี่น้อง มีปัญหากับ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ ที่ไม่ใช่ญาติก็ได้ คุณโดนแม่มดรังแก โดนหมาป่ารังแก มันมีทางเลือกให้คุณสองทางอะว่าจะย้ายหรือจะอยู่ คุณกำลังคิดอยู่อะว่าคุณจะย้ายไปอยู่ที่อื่นดีไหม คุณต้องการชีวิตที่สดใส คุณต้องการความสุข คุณต้องการความ คุณต้องการความสงบ ความสันติ ความสุข แต่ไพ่มันเตือนเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่จะมีเข้ามานะ จะมีภัยธรรมชาติในเดือนกรกฎาคม ภัยธรรมชาติในที่นี้ อาจจะเป็นแผ่นดินไหว เอคิดว่ามันอาจจะเป็น แผ่นดินไหวนะ เอคิดว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหว อาจจะมีแผ่นดินไหวในต่างประเทศ มีพายุฝน พายุทอร์นาโดถล่ม เพราะนี่คือไพ่ ภัยธรรมชาติ อาจจะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการไปต่างประเทศ อันนี้เหมือนกับคุณอะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงกับชีวิต ชีวิตของคุณเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลง คุณอยากจะไปเรียนต่อเมืองนอก คุณอยากจะไปทำงานเมืองนอก และแน่นอนเลยว่าคุณอยากจะแต่งงานกับคนที่คุณรัก ความปรารถนาของคุณเนี่ยจะสมหวัง คุณมีดวงที่จะได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองรักค่ะ เราก็มาดูกันต่อนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีนะ ที่ว่า เป็นจังหวะที่ดีที่ว่าคุณน่ะอาจจะหาเงินได้เยอะ เป็นช่วงที่คุณน่ะต้องประหยัดการใช้เงิน เนี่ยเหมือนจะกินข้าวมื้อนึงอ่ะก็ซื้อแกงสามสิบบาทมา ไปซื้อแกงสามสิบบาทมาแล้วก็หุงข้าวกินเอง คุณประหยัดการใช้เงินมีเกณฑ์จะได้เงินคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณจะสมหวังในความรักมีเพศเดียวกันมาชอบคุณด้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็มีผู้หญิงมารักถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีมีเพศเดียวกันน่ะมารักมาชอบ คุณควรจะทำบุญให้กับคนจนนะคนแบบไม่มีจะกินน่ะเออ คุณควรจะ คุณควรจะแก้เคล็ดโดยการทำบุญให้คนยากคนจนเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ย พบเจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งไม่ดี ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็เป็นไปด้วย แรงกรรมทำให้ ชีวิตเหมือน ตกกระได ตุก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 เนี่ยชีวิตที่ผ่านมามันเหมือนตกกระไดอ่ะป๊อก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 อ่ะตอนเนี้ยชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแสงสว่างเข้ามานะ ชีวิตของคุณหลังจากเนี้ยจะมีแสงสว่างเข้ามา แสงนั้นก็คือแสงของทองนั่นเองจะมีจังหวะที่ดีที่คุณจะได้เงินก้อนมีจังหวะที่ดีที่คุณน่ะจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองค่ะ มีศัตรู มีคนรักก็มีคนเกลียด ปัญหาที่หนักน่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยแหละ คุณจะต้องระวังปัญหาทางด้านสุขภาพแล้วนะ มีเพศเดียวกันมารักมาชอบนะเนี่ย ให้ระวังถูกโกงเงินนะ มีคนรัก แล้วก็มีคนเกลียด การเจ็บไข้ได้ป่วย ปัญหาหนี้สิน ให้ระวังคนมาโกงมาเอาเปรียบ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศเดียวกัน แต่ไพ่ใบนี้ก็จะเกี่ยวกับ เอ่อ เพศที่สาม จะมีเพศที่สามมาชอบคุณอะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีผู้ชายมารักคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็มีผู้หญิงมารักคุณ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นทอมก็ได้ เป็นเลสเบี้ยนก็ได้ มีคนลุ่มหลงในตัวคุณอย่างมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะดีใจหรือคุณจะร้องไห้ดี มีคนมารักมาหลงคุณ แต่คุณก็ไม่ได้ดีใจ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นเพศที่สามอ่ะ คุณก็เลยจะเป็นแบบ อย่ามายุ่งกับฉันนะ นี่ไพ่เทวีลลิตา อย่ามา นามัสเต นามัสเตโย อาสนะ จะมีการเดินทางไกลนะ สมาธิ นี่คือไพ่สมาธิ เทวีแห่งการล้างอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำ เทวีลลิตาเนี่ยเป็น เป็นเทวีที่เชี่ยวชาญทางด้านคาถาเวทมนต์คุณไสยมนต์ดำอ่ะ เป็นเทวีที่เก่งทางด้านเวทมนต์อาคม การล้างคุณไสย การถอนคำสาป การปัดเสนียดจันไรประมาณนี้ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณอาจจะได้ไปหาพวกหมอดูร่างทรงก็ได้นะ ช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย คุณอาจจะไปหาหมอดูไปหาร่างทรง หรืออาจจะไปหาหมอหมอธรรมถอนคุณไสยอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะไปหาพระ คุณอาจจะไปหาพระเพื่อถอนคุณไสยมนต์ดำ ไปหาพระเพื่อถอนของ ไปเกี่ยวกับพวกทางไสยศาสตร์อ่ะ จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น คุณจะได้รับผลประโยชน์ทางด้านการเงิน คุณจะสนใจเกี่ยวกับการฝึกพลังจิต คุณจะสนใจเกี่ยวกับการฝึกคาถาอาคม การนั่งสมาธิ การฝึกพลังจิต คุณจะสนใจเรื่องพวกนี้อย่างมาก โอ้ อันนี้ชัดเลย พระแม่กาลีปางชินมัสตา ก็คือพระแม่กาลีจริงๆท่านน่ะ มีบริวารเป็น อสูรหญิงหรือยักษ์หญิงอ่ะ แล้วพวกยักษ์พวกอสูรน่ะ จะต้องกินเลือดของมนุษย์ ทีเนี้ยพระแม่กาลีอ่ะไม่อยากให้บริวารน่ะ ไปทำร้ายมนุษย์หรือไปทำร้ายสัตว์ พระแม่กาลีไม่อยากให้บริวาร บริวารอสูรหญิงของตนน่ะ ไปฆ่าสัตว์ ไปทำร้ายมนุษย์ กินเลือดกินเนื้อ พระแม่กาลีก็เลยตัดคอตัวเองออก แล้วก็ ให้เลือดจากในร่างเนี่ยพุ่งออกมา เลือดที่พุ่งออกมาก็จะพุ่งไปที่บริวาร แล้วก็ตัวเลือดก็พุ่งมาที่เนี่ย เหมือนพระแม่กาลีเนี่ยตัดคอตัวเองนะ แล้วเลือดก็พุ่งมาให้บริวารกิน เลือดก็พุ่งมาให้บริวารเนี่ยบริวารกิน บริวารเมื่อได้กินเลือดของพระแม่กาลีก็อิ่มหมีพีมันไม่ไปไม่ไปทำร้ายมนุษย์ เพราะว่าพระแม่กาลีท่านเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาเป็นปางที่ดุร้ายก็จริงแต่ท่านมี เมตตามาก คุณอาจจะต้องไปช่วยคนน่ะ ในเดือนเอ่อ ในเดือนกรกฎา ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนมีจิตใจเมตตา เป็นคนใจดี เป็นคนใจดี เป็นคนมีจิตใจเมตตา ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา คุณก็เลยต้องไปช่วยเหลือคน ในเดือนกรกฎาเนี่ย คุณอาจจะแบบต้องการที่จะทำงานเพื่อช่วยคนน่ะ เหมือนเป็นอ่าปวีนา เหมือนเป็นอ่า ทำงานช่วยเหลือผู้ยากไร้อะไรสักอย่างอ่ะ ในเดือนกรกฎาเนี่ย คุณอาจจะไปทำงานเป็น ช่วยงานวัด ไปช่วยงานวัด ไปช่วยงานมูลนิธิ ไปช่วยงานเด็กกำพร้า อะไรประมาณเนี้ย หรืออาจจะเสียเงินให้ลูกหลานค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะช่วยคนน่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย คุณจะต้องทำงานช่วยคน อาจจะช่วยญาติ ญาติป่วย ช่วยเงินญาติ ญาติไม่สบายมาขอยืมเงินอ่ะ คุณก็ต้องช่วย ลูกมาขอเงิน เลือดเนี่ยก็เปรียบได้กับเงิน คุณอาจจะต้องเสียเงินให้กับลูก ในเดือนกรกฎาคมอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะ อาจจะต้องเสียเงินช่วยคน คุณอาจจะต้องเสียเงินอุปถัมภ์ญาติ เสียเงินให้ลูก เสียเงินช่วยคนยากจน เสียเงินเพื่อ เพื่อให้สังคมมันดีขึ้นน่ะ เพราะว่าคุณอยากจะช่วยอ่ะ เหมือนคุณสงสารญาติตกงาน น้องที่รู้จักตกงาน ญาติตกงาน คนรู้จักตกงาน มาขอยืมเงิน มีเพื่อนมาขอยืมเงิน มีคนเดือดร้อนมาขอยืมเงิน ลูกไม่สบายเสียเงิน ลูกมาขอเงินอะไรแบบเนี้ย ก็คือจะต้องเสีย คุณอาจจะได้ไปหาพวกพระเกจิดังๆเพื่อถอนคุณไสย คุณอาจจะไปไหว้พระ คุณอาจจะมีดวงได้ไปหาร่างทรง ได้ไปหาพระ ได้ไปหาหมอดูเก่งๆ การเงินของคุณก็ถือว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ มาดูสรุปนะคะ จะมีการ อันนี้เป็นแท็กซี่นะ เป็นแท็กซี่สมัยศตวรรษที่สิบแปด อันนี้โฮปความหวัง มีการเดินทาง มีความทุกข์ คุณอาจจะเครียดเรื่องหนี้สินหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้จับเสือมือเปล่า เอาแหไปจับปลา แต่ได้ถุงเงินหกพันเหรียญทองหกพันเหรียญ เอาแหไปจับปลา แต่ว่าได้เป็นเนี่ย มันเป็นถุงอ่ะ มีเลขเนี่ย หกศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะ มีเกณฑ์ถูกหวย ในเดือนกรกฎาคมอ่ะ มีเกณฑ์จับเสือมือเปล่า ลงทุนน้อยได้กำไรเยอะ ลงทุนห้าพันได้กำไรห้าหมื่น มีเกณฑ์ได้กำไรดี มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ค้าขายได้กำไรงาม คุณอาจจะเครียดเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว หรืออาจจะกดดันกับเรื่องบางเรื่องอ่ะ เจ้าหนี้อาจจะมาทวงหนี้ อาจจะถูกเจ้าหนี้ตามทวงหนี้แล้วคุณเครียดก็ได้ คุณคาดหวังนะว่าจะหาเงินได้มากพอที่จะเอาไปใช้หนี้ จะมีการเดินทางระยะสั้นบ่อยๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ